ดวงของคุณในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้นะคะ มาให้ไพ่ทำนายกันดูว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้ ดวงคุณจะเป็นยังไงนะคะ ดูจากหน้าไพ่เนี่ย ดูเหมือนคุณเองเนี่ย กำลังรู้สึกว่าคุณอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างนะ คุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันแบบ อึดอัดใจอะ ตึงเครียดนะคะ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่ผิดที่ผิดทางนะคะ ไม่รู้อะน่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ย มันไม่ใช่สำหรับคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่ผิดที่ผิดทางนะคะ คุณอาจจะทำงานโดยที่คุณ ไม่ได้รักงานนั้นนะคะ แต่ก็ทนทำไปเพราะว่ามันได้เงินนะคะ และคุณเองก็กำลังคิดว่า คุณอยากที่จะเปลี่ยนงานใหม่นะคะ มองว่าอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้ ก็อาจจะ มีข่าวดีในเรื่องของงานเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสนะที่คุณจะได้เจองานที่ใช่นะคะ คุณจะได้ คุณจะ ได้หลุดพ้น จากจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่แล้วคุณไม่มีความสุข มันไม่ใช่ที่ของคุณนะคะ คุณกำลังจะได้ออกจากจุดนั้นนะคะ ในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย มันขึ้นไพ่ของ การที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ อุปถัมภ์นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือ นะคะ หรือ support คุณในเรื่องของเงิน หรือบางครั้งเนี่ย สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย อาจจะมี ใครบางคนเนี่ย มาชวนคุณไปกินข้าว หรือว่าอาจจะมีคนให้เงินคุณก็ได้นะคะ ในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า รู้สึกว่าคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ย คุณกำลัง มีคนที่มีอายุเยอะกว่าเนี่ยกำลังชอบคุณอยู่นะคะ หรือว่าคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณเนี่ย เขาอยากที่จะ อุปถัมภ์คุณ เพราะเขาเอ็นดูคุณมากนะคะ เพราะคุณแบบ คุณ มีเสน่ห์ในสายตาของเขา ไม่รู้ว่าคุณมีเจ้าของแล้วหรือเปล่านะคะ แต่ตัวตัวคนที่ชอบคุณอยู่เนี่ย คนที่มีอายุเยอะกว่าคุณเนี่ย เขาไม่ได้คาดหวังนะคะว่า คุณจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนนะคะ คือเขาเอ็นดูคุณมากๆ เขารู้สึกว่าเขาถูกชะตากับคุณ และเขาเองก็มองว่าเราคือคนที่น่ารัก เขาอยาก support คุณนะคะ เขาอยากช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือหรือ support คุณนะคะ หรือว่าถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงาน คนคนนี้ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์จริงๆ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และคุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อม คุณเป็นคนที่มีความความเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเก่งและคุณเป็นคนที่ฉลาดเรียนรู้อะไรได้ไวนะคะ คือเขาชอบนะคะ เขาชอบนะคะ ความมีเสน่ห์ของคุณตรงนี้เลยนะคะ คือเก่งอะเก่งรอบด้านนะคะ คุณอาจจะทำงานทำงานสายอาชีพที่คุณอาจจะไม่ได้เรียนมาเนาะ และคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่ผิดที่นะคะ และคุณเองก็อยากที่จะออกจากตรงนี้นะคะ อีกไม่นานภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี้ย ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เอ็นดูคุณเนี่ย ก็อาจจะมีการแบบหางานใหม่ให้คุณก็ได้นะคะ หรือว่าแนะนำงานใหม่ให้คุณก็ได้ อาจจะเป็นงานที่มันมันดีกว่านี้อ่ะ เป็นงานที่ดีกว่านี้ เป็นงานที่มันสบายกว่านี้ แล้วก็ได้เงินเยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าดวงจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามา support เราในทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการงานก็แล้วแต่นะคะ ก็ถือว่าในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้มันจะมีข่าวดีนะคะ เราจะได้รู้ว่าคนที่อายุเยอะกว่าคุณเนี่ย เขาเป็นใครนะคะ และเขาเองก็อยากที่จะมา support คุณด้วยนะ คุณเองก็อาจจะมีความสุขด้วยนะคะ ที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ในตอนที่คุณเองก็อาจจะรู้สึกลำบากใจหรือว่าทุกข์ใจอยู่นะ สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ คุณเตรียมตัวได้เลยนะคะ จะมีคนที่อายุเยอะกว่าคุณเนี่ยมาชวนคุณไปกินข้าวดูหนัง หรือว่าเขาอาจจะทักมาบอกคุณก็ได้ว่าเขาชอบคุณ เขาพร้อมที่จะ support คุณในทุกๆเรื่อง ถ้าเรามีปัญหาอะไรนะ ก็สิ่งที่ดีรับไปนะคะ สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่คลิปนี้ สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถ add ไลน์ที่หน้า TikTok แม่หมอมาได้เลยนะคะ มีคิวด่วนคิวว่างนะคะ เริ่มต้นที่หนึ่งคำถามนะคะ ในราคาหลักสิบเท่านั้นเองนะคะ ก็ใครที่แบบว่าสนใจอยากดูดวงกับแม่หมอนะคะ สามารถที่จะ add ไลน์มาสอบถามค่าครูก่อนได้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ